คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่ใส่ใจในอาหารที่คุณรับประทาน แน่นอนที่สุดสำหรับคนรักสุขภาพที่นับวันความต้องการพืชผักผลไม้ที่มีคุณภาพและปลอดภัยจากสารพิษตกค้างจะมีเพิ่มมากขึ้นและมากขึ้น ด้วยเหตุนี้เองตลาดพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้างจึงมีความต้องการจากผู้บริโภคในปริมาณที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว เกษตรกรซึ่งเป็นผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องพิถีพิถันในการดูแลรักษาผลผลิตเพื่อให้มีคุณภาพและความปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการควบคุมแมลงศัตรูพืชเกษตรกรจำเป็นต้องคำนึงถึงการเลือกใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่นอกจากจะทำให้ผลผลิตของเราปลอดภัยแล้วยังส่งผลถึงผู้บริโภคและตัวเกษตรกรเองโดยตรงอีกด้วย บริษัทโซตัสในฐานะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาคการผลิตของเกษตรกรโดยตรง ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าวจึงได้เลือกสรรมาตรฐานใหม่ ของสารกำจัดแมลงจากบริษัทผู้ผลิตดาวอโกรไซเอนซ์ประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เกษตรกรได้ใช้สารกำจัดแมลงที่มีประสิทธิภาพสูงและมีความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้ชื่อ Exalt Exalt เป็นสารกำจัดแมลงชนิดใหม่ล่าสุดในกลุ่มสไปโนซินที่มีประสิทธิภาพสูงในการกำจัดแมลงโดยเฉพาะเพลี้ยไฟและหนอนชนิดต่างๆ Exalt ได้รับการวิจัยและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องด้วยกรรมวิธีการผลิตจากการหมักบ่มทางชีวภาพของจุลินทรีย์ธรรมชาติที่พบอยู่ในดินซึ่งมีชื่อว่า แซคคาโรโพลีสปอราสไปโนซา เสริมด้วยเทคนิคพิเศษในขบวนการผลิตเพื่อช่วยให้สารสไปนีโทแรมออกฤทธิ์ในการกำจัดแมลงได้ดีขึ้นและยาวนานขึ้น Exalt ได้รับการขึ้นทะเบียนและเป็นที่ยอมรับของเกษตรกรมาแล้วในหลายประเทศทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศในแถบเอเชีย จากการทดสอบร่วมกันของบริษัทโซตัสและบริษัทดาวอโกรไซเอนซ์พบว่า Exalt ออกฤทธิ์กำจัดเพลี้ยไฟและหนอนได้มากชนิดดังตัวอย่างการทดสอบนี้ เมื่อพ่น Exalt ในแปลงทดสอบที่มีหนอนหนังเหนียว หนอนกระทู้ หรือหนอนใยผักอาศัยอยู่ Exalt จะแทรกซึมเข้าไปได้ทั้งที่ตัวหนอนและผิวใบพืช เมื่อหนอนกัดกินใบพืช Exalt จะหยุดการทำงานของระบบประสาททำให้หนอนมีอาการตัวเหลืองและตายภายใน 6-24 ชั่วโมง Exalt ไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพในการกำจัดหนอนหนังเหนียวหนอนกระทู้และหนอนใยผักเท่านั้น แต่ Exalt ยังมีความสามารถกำจัดหนอนได้อีกหลากหลายชนิด เช่น หนอนคืบ หนอนเจาะสมอฝ้ายหนอนเจาะยอด หนอนเจาะฝักถั่ว หนอนม้วนใบข้าว หนอนประกบใบส้ม และหนอนชอนใบเป็นต้น เพลี้ยไฟในพืชหลายชนิดเป็นแมลงศัตรูที่นับวันจะทวีความรุนแรงและกำจัดได้ยาก รวมถึงปัญหาการต้านทานต่อสารกำจัดแมลง แต่ Exalt สามารถกำจัดเพลี้ยไฟได้เด็ดขาด ทั้งเพลี้ยไฟในพริก เพลี้ยไฟในมะม่วง เพลี้ยไฟในส้ม เพลี้ยไฟในแตงโมและเพลี้ยไฟในกล้วยไม้ นอกจากความโดดเด่นในการกำจัดแมลงที่เป็นปัญหาสำคัญแล้ว Exalt ยังจัดอยู่ในกลุ่มสารกำจัดแมลงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยได้รับรางวัล Presidential Green Chemistry Challenge Award จากองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจากสหรัฐอเมริกา หรือ USEPA จึงเป็นสิ่งยืนยันได้ว่า Exalt มีความเป็นพิษต่ำมากต่อมนุษย์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และนก Exalt มีระยะหยุดพ่นก่อนเก็บเกี่ยวสั้นเพียง 1-3 วันในพืชผักหลายชนิด และมีการขึ้นทะเบียนในประเทศแถบยุโรป สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และในอีกหลายประเทศ จึงเหมาะสำหรับการผลิตพืชผักและผลไม้ปลอดสาร ทั้งเพื่อการส่งออกและบริโภคภายในประเทศ Exalt ใช้ง่าย สะดวกในการกำจัดเพลี้ยไฟ เพียงแค่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร สำหรับหนอนทั่วไป ใช้อัตรา 15 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และหนอนใยผัก ใช้อัตรา 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร Exalt สารกำจัดแมลงชนิดใหม่ ในกลุ่มสไปโนซิน มีประสิทธิภาพเยี่ยมในการกำจัดแมลง โดยเฉพาะเพลี้ยไฟและหนอน Exalt จุดจบของหนอนร้าย และเพลี้ยไฟดื้อยา ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส